ที่กราบพระเนี่ยไม่ได้อ้อนวอนขอร้องอะไรนะลูกเราขอโอกาสให้ความเคารพท่าน เข้าใจไหมลูกเพราะนั้นต้องนึก อิ่มใจนึกเลยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาก็นึกถึงพุทธเจ้าพุทธังภควตังอภิวาเทมิเนาะไม่ต้องนึกด้วยร่างกายนึกด้วยใจให้มัน น้อมเข้าไปกราบนะลูกเนาะเอาส่วนที่สูงที่สุดของกายที่เราของใจเราไปกราบที่ส่วนต่ำที่สุดของท่านเลยนะลูกนะเท้าของท่านนะลูกนะแล้วสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมอันใดที่พระพุทธเจ้าเข้าถึงแล้ว เป็นเนื้อเดียวกับพระธรรมแล้วเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะลูกนะ เราขอโมทนาแล้วกราบพระคุณนั้นพระธรรมนั้นขอพระธรรมจงเป็นที่พึ่งขอให้เราเข้าถึงเป็นเนื้อเดียวกับพระธรรมเหมือนท่านด้วยเถิดนะ พระธรรมังนัมสสามิน้อมเข้าไปนะนะเหมือนกดปุ่มปิ้วเข้าไปนะน้อมจิตขอให้ท่านคุ้มครองเราให้เราเป็นเนื้อเดียวกับท่านนะแล้วก็พระสงฆ์ทั้งหลายสวากขาโตภควตาธัมโมซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ย เลื่อมใสพระพุทธเจ้าว่าท่านบรรลุธรรมใดท่านก็ปฏิบัติตามสูตรนั้นเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกับพระธรรมที่พระพุทธเจ้าเข้าถึงก็เหมือนว่าเป็นเนื้อเดียวกับพระพุทธเจ้าถูกไหมลูกโอ้ถ้าพระธรรมเหมือน ท้องฟ้าใหญ่พระพุทธเจ้าเป็นองค์ใหญ่สว่างเป็นเนื้อเดียวกับพระธรรมพระสงฆ์ก็คือเป็นอนูหนึ่งในองค์พระพุทธเจ้านะลูกนะเป็นเนื้อเดียวกันพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นสิ่งเดียวกันนะลูกนะคิดได้อย่างนี้จะโล่งใจเราต้องการตรงนี้และมีอันนี้อยู่ในใจของเราอยู่แล้วนะลูกนะ แล้วสังฆังนะมาไม่ขอนอบน้อมแต่พระสงฆ์ ดูเหมือนเราอ้อนวอนแต่ว่าเราถวายความเคารพเนาะเราขอโอกาสให้ท่านมั่งเนาะ ท่านนำเรามาตั้งเป็นอสงไขยแล้วเนาะลุงเนาะ